สวัสดีค่ะ หนูชื่อเสวชาบรรลุนะคะ หนูจะมาถามบทที่สิบเอ็ดนะคะ ตาสามบิปาเจ้าจำปีจะไปเขาต้น กอไผ่ ป่า ก็ให้เจ้าจำปีเอาใต้ ไป ให้ แก เจ้าจำปีดีใจ ก็ให้ เอา ป้าย ไป ห่อ ผ้าไปให้ เจ้าจำปี สิ ไป กะโอ้กะเอ้ เฝ้า แต่ ดู กะแต เข้า ก็ไผ่ ก็หนีไปป่า ติดกอไผ่เข้า กอไผ่ กอไผ่ก็ตำเอา เจ้าจำปี ก็ จำสู้ กะตอกกะแตะ ไปหาบิดา ตาสามดูเจ้าจำปี ขา เปะปะเปะปะ ก็ ขอ ดู ขา บิ เจ้าจำปี ดูดูไป ก็ ให้ ก็ก็ เข้าใจ แก ก็ เอา
ก้ม ขี้ใต้ ก้มไม่ต้องดูหน้าแม่
ที่ใต้
อ่านใหม่
ที่ใต้
ก้มตะก้มอย่างเดียวอย่าดูหน้าแม่แต่หยกกะ
กะ ขอ
ก้มใบสะเดา
ใบสะเดา
อ่านใหม่ช้า
ใบสะเดา
ๆอ่านช้าๆ
ใบสะเดา เขา ตำ เอา
ใส่
ไข่
ใส่ใหม่
ใส่ ขา ให้
แต่
แต่ แก ดุเอา
ดุ
ดุ
เจ้า
เจ้า จำ
ปี
ปี
เอาใหม่ ดุเอาเจ้าจำปี ดุเจ้าจำปีใหม่
ดุ เจ้าจำปี
ดุเจ้า
ดุเจ้า
ชี้ดุ
ดุเจ้า จำปี
อือ
หือ
อือ ออืออืออือ
เออเออ เออ
เอาใหม่ อือดังๆหน่อย
เออ กอไผ่
ตอไผ่
ตอไผ่ ตำ เอา ก็
ก้ม สาแก่ใจก้ม
สาแก่ใจ ก็
ต่อไปก้ม
ต่อไป
ถ้า
ถ้า เข้า ถ้ำ ก็ ให้ ดู ผา เข้า ป่า ให้ ก็ ให้ ดู ไผ่ อี
สิ
สิ เจ้า
ข้างล่าง
จำปี
เจ้า
เจ้า จำปี เขา ก็ ดู อี
ดี
ดี
ดีใหม่
ดี ยา บิดา ก็ดู ก็ดุเอา
บิดาดุ
บิดาดุ เขา ก็ จำ ได้ ต่อไป
ก้ม ถ้า
ถ้า เขา เข้า เข้าถ้ำ
เข้าป่า
เข้าป่า ให้
ก็
ก็ เอา ตา
ตา
ตา ดู เอา หูใส่ ขอบคุณค่ะ